ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยวจะพามาดูกระบะไฟฟ้าจาก Great Wall Motor นี่คือ POER EV นะฮะ เนี่ยไม่มีเครื่องยนต์ นะครับเขาก็โชว์ให้ดูว่า เฮ้ยไม่มีเครื่องยนต์ เปิดมาเป็นกล่องเก็บของเก็บอุปกรณ์นะครับ ก็เก็บลงไปปิดนี่มีแค่นี้เองมีโช้คค้ำฝากระโปรงมาให้ 2 ตัวนะฮะปาก นี่หน้าตาของมันนะครับ ก็จะ แนวขาวอวบนะ ที่ชาร์จอยู่นี่ เปิดออกมาเป็น Type 2 นี่เป็น Type 2 แต่ก็รองรับในส่วนของ ไฟกระแสตรง DC Charger ด้วยนี่สำหรับ เวลาเราไปตามสถานที่ต่างๆ โอเคนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น prototype ทดลองประกอบมาโชว์ แต่เห็นว่าเป็นพวงมาลัยขวา เขาประกอบแล้วส่งไปขายที่อินเดียนะฉะนั้นถ้าจะขายเมืองไทยนี่ โอ้โห ง่ายมากนะครับ เพราะว่ามี พิมพ์เขียวอยู่แล้ว แล้วก็ของ Great Wall Motor เนี่ยเขาขอรับการส่งเสริมในเรื่องของการลงทุนจาก BOI ด้วยนะครับ ก็อดใจรอนะฮะ เวลา BOI สนับสนุนเนี่ยรถมันก็จะไม่แพงมากแต่แพงละ <laughs> คือเพราะว่ารถที่ขายอยู่ในเมืองไทยเนี่ยที่ประกอบเมืองไทยทุกคันเขาก็ได้ BOI หมดแต่ก็แพงแพงที่สุดในโลกนะครับรถเมืองไทย นะหน้าตาของเขาแนวขาวอวบเขาจะไม่เหลี่ยมคมจะไม่สปอร์ตเขาบอกว่าความเป็นรถไฟฟ้ามันเป็นความเมืองนะครับเป็นคนเมืองใช้ แต่นี่คือไม่มีมลพิษ zero emission โคมไฟหน้า projector lens เซ็นเซอร์กะระยะรอบคันจะเห็นว่าพวกอุปกรณ์ความปลอดภัยเนี่ยเขาก็เทียบเท่ารถญี่ปุ่น รถอเมริกันที่เราใช้กันแต่ดั้งเดิมนะครับ มีกล้องรอบคัน มีกล้องสำหรับ ระบบพวก Advanced Active Safety นะฮะเลี้ยงรถไว้ในเลนอะไรต่างๆ เดี๋ยวคงได้เห็นกันตอนที่จะขายในเมืองไทย ปีนี้ปี 2021 นะฮะคาดว่าจะได้ขายเมืองไทยปีราวๆสักปี 2022 นะครับสำหรับตัว POER EV หน้าตาของเขา ก็มันไม่ค่อยสวยนะ พูดตรงๆนะ มีกล้องรอบคันเนี่ย ดูเส้นสายของเขาการตกแต่งเป็นความเรียบหรูนะ มันเหมือนวีโก้กินเยอะๆ แล้วอ้วนขึ้นอะไรเงี้ย มีราวหลังคามาให้ชุดแต่งต่างๆนี่ roll bar นะครับ ตัวนี้คือถังน้ำมัน รถเป็น EV แต่นี่คือ ที่เมืองจีนน่ะ สำหรับ POER เขามีรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ ICE ด้วยนะฮะเติมน้ำมัน ตัวนี้ก็ทดลองประกอบมาให้ดูเนี่ยใช้ part common กันนะฮะอย่าไปยึดติดกับมัน แต่ที่เขาอยากจะเอามาขายแล้วเขาภาคภูมิใจเปิดตัวเนี่ยให้ทั้งโลกรับรู้ก็คือความเป็นกระบะไฟฟ้าแท้ๆของเขา ได้อยู่ได้อยู่ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ เราไม่ได้เห็นในรถกระบะ one ton แต่จะเห็นในกระบะพวกตันครึ่งของสหรัฐอเมริกาก็คือพวกนี้ครับ อุปกรณ์ตัวนี้ ไม่ใช่ อันนี้ติดตั้งได้นะครับ ในส่วนของผ่อนแรง แต่ที่ผมจะบอกก็คือบันไดขึ้นรถ เฮ้ยเท่ไหม นะฮะมันจะขายได้ก็เพราะอุปกรณ์ตัวนี้แหละนะครับค่ายอื่น นะใส่อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือต้องเปลี่ยนประตูด้านท้ายของตัวลูกกระบะแค่นั้นเองนะ โหแต่งตัวนี้มาพ่นตัวสีที่เป็นแบบกันรอยเป็น primer มาด้วย เท่มากๆนี่ขึ้นรถยังไงก็ขึ้นไปเลยนะครับ เอาไว้ ไปหยิบของที่อยู่ข้างในสุดคุณแขนสั้นเนี่ยคุณจะเอื้อมยังไงถึงไม่ใช่แม่นาคใช่ไหมคุณก็ต้องขึ้นมานะครับมาโหลดของที่อยู่ข้างในสุด ส่งออกไป ตัว liner ตัวนี้เขาก็จะพ่นมานะครับกันรอยกันสนิมด้วยนะครับจะไม่ใช่พลาสติกมาสวมเนี่ยพ่นมาเลยพวกนี้จะกันรอย แล้วก็ดูแบบดูแพงอ่ะกระบะอเมริกันเนี่ยเขาจะใช้แบบนี้พวกแรมนะเขาจะพ่นแบบนี้เลย แต่ส่วนใหญ่ก็คือของอเมริกาเองก็เหอะจ่ายเงินเพิ่มนะ เนี่ยผมชอบตัวเนี้ย นั่งแล้วมันแบบ นะ เฮ้ยใช้ได้เลยตัวเนี้ย นะเฟี้ยวมากเฟี้ยวมากนะครับไม่เห็นในกระบะเมืองไทยเลยนะครับตัวนี้เฟี้ยวมาก การเก็บก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แต่ผมว่ามันจะเป็นสนิมง่ายนะพวกเนี้ย พวกนี้เหล็กปกติก็ ไม่ทำอะไรจอดในร่มยังเป็นสนิมนะรถจีนแต่เดี๋ยวรอดูนะครับว่าตัว Great Wall เขาจะเป็นยังไง ไม่เข้า ก็หนักอยู่คือมันมีลูกเล่นในตัวนี้แหละทำให้ตัว ประตูด้านท้ายมันอ้วนเห็นไหม อ้วนมาก เนี่ย อวบอูมมาข้างหลังเห็นไหมดูความอวบอูมของมัน นะ ไฟท้ายต่างๆด้านหน้าเป็นโลโก้ใหม่ของ POER นะครับเป็นโลโก้ของแบรนด์แต่ด้านหลังตัวนี้ เหมือนศิลาจารึกนี่คือโลโก้ของ Great Wall กำแพงเมืองจีนไงเนี่ยกำแพงวิ่งออกไปนี่คือโลโก้ของ Great Wall Motor มีมอเตอร์ขับด้านหลังนะครับมาขับเพลาขับอีกทีนึง ไม่มีท่อไอเสีย นะไม่มีท่อไอเสียเพราะนี่คือรถกระบะไฟฟ้าโหเท่มากๆนี่มอเตอร์อยู่นี่ แต่เพลาขับก็ต่ำไปหน่อยนะมันเป็นกระบะ ไฟฟ้าที่ใช้งานอเนกประสงค์อ่ะไม่ใช่แบบลุยปีนป่ายนะ ดูแล้วมัน จะทำอะไรมันจะยกได้แค่ไหนเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับแต่ อันนี้ให้เห็นตัวพื้นฐานของรถ ไฮไลท์ก็อีกอย่างหนึ่งคือภายใน อารมณ์แบบ รถตู้แต่งเลยครับนี่ ความ แดงความน้ำตาลของเขาเหมือนพวกรถตู้ อารมณ์แบบ นะรถตู้นำเที่ยวอะไรเงี้ย นะผมว่ามันก็ได้อยู่นะอาจจะมีเรื่องงานกรุอะไรพวกนี้ที่มัน นิดนึงเขาอยากจะหรูนะครับ บางอย่างมันก็ยังมีความโฉงฉางอยู่นะแบบความเป็นจีนๆอะไรเงี้ย เบาะปรับไฟฟ้าเนี่ย เบรกมือไฟฟ้าโห option ต่างๆเขาจัดเต็มมากๆเนี่ยเขาเป็นเกรดของ luxury ไง อะไรที่แบบทำให้มันหรูให้มันแดงมันน้ำตาลได้เขาก็ใส่เต็มไง เหลือลองขับครับ นะฮะแต่ ไทม์ไลน์เนี่ยคือ เขาบอกอีกนานกว่าจะขายเนี่ยผมก็เลย ไม่แน่ใจว่าจะได้ขับนี่เมื่อไหร่นะครับพวงมาลัย4ก้าน เหมือนพวกรถบัสสมัยก่อนเลยนะ แต่ก็มีความเป็นเหมือนอะไรเหมือนคนนะ มี2ขา2แขนขับอยู่ก้มมาเหมือนมีตุ๊กตาอยู่ข้างหน้าหลอนเหมือนกันนะ อันนี้โลโก้ Great Wall โหหน้าปัดดิจิตอลนะครับโลกดิจิตอลมาแล้วนะ เท่ดีครับเลือกโหมดในการขับขี่ได้นะนั่งสบายอยู่ ความหนานุ่ม เราไม่ได้อยากรู้อะไรนะเราอยากรู้เรื่องความทนทานใช่ไหม คือเมืองจีนน่ะเขามีหน้าร้อนนะ แต่ร้อนเขาเนี่ยสั้นๆร้อนเขาโหดเหมือนกันผมเคยไปเจอแบบมือถือใช้ไม่ได้เลยนะครับแต่เมืองไทยเนี่ยเราร้อนแบบ ร้อนทุกฤดูนะครับแดดเรานี่ร้อนจริงๆจอดตากแดดจะเป็นอย่างไรนะครับตรงนี้ก็คือเขาต้องทดสอบให้หนักหน่อยเอาเข้าห้องอบอะไรเงี้ยเหมือนพวกค่ายญี่ปุ่นเนี่ยเขาเอารถเข้าไปในห้องอบความร้อนนะครับเพื่อทดสอบเรื่องความทนทานของงานพลาสติกงานหนังต่างๆนะไหม้ไหมแห้งกรอบกลิ่นออกไหมอะไรเงี้ย นะหลายคนชมว่าสวย ซันรูฟเล็กไปหน่อยนะมีเหมือนไม่มีแล้ว แต่ได้กว้างนะครับ เฮ้ยมีซันรูฟแล้วนะกระบะ มาแนว MG แล้วนะจัดเต็มในเรื่องของระบบความปลอดภัยอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ซันรูฟอะไรเงี้ย มือจับเอ้ยจะชนะนิสสันก็ตรงนี้แหละตรงมือจับดึงขึ้นรถเนี่ย power outlet ต่างๆช่องแอร์โอเค ใครจะเป็น หนูทดลองยาล็อตแรกนะฮะอยากรู้เหมือนกันเมื่อวันนั้นมาถึงนะครับเพราะว่าคนใช้รถกระบะเนี่ยเราคาดหวังสูงใช้ทีเราใช้ฮาลือโหดอะนะคนจีนอย่ามาคิดแค่ว่าก็ทำมาแบบนี้ให้ใช้ในเมืองคุณบังคับผมไม่ได้ คุณบอกว่าเป็นกระบะไฟฟ้าใช้ในเมืองระหว่างเมืองท่องเที่ยว ขนของเบาๆไม่ใช่ผมซื้อรถเนี่ยคันเป็นล้านนะครับใช้ทุกอย่าง มันต้องทน รอดูกันไปนะครับรีบๆได้ไหมอ่ะ นี่เพิ่งต้นปี 2021 อันนี้บอกจะขายปี 2022 ผมว่าเขาออก กระบะค่ายอื่นกันหมดอ่ะเพราะเดี๋ยวค่ายอื่นเนี่ยโดยเฉพาะค่ายญี่ปุ่นนะครับเขาจะทยอยเปิดตัวรถกระบะที่เป็นระบบไฮบริดนะฮะตัวดีเซลไฮบริดออกมานะครับก็ตัวนี้ก็ นะเหมือนเราคุยเรื่องของอนาคตอีกนานนะครับก็นี่คือกระบะ POER EV น้องใหม่ล่าสุดที่จะมาทำตลาดเมืองไทยผมเลยพามาชมครับ มาเดินงานมอเตอร์โชว์ในรอบของประชาชนทั่วไปผมเห็นอย่างหนึ่งก็คือคนให้ความสนใจ ORA Good Cat เยอะมากๆใบจองต้องมาแล้วราคาต้องออกแล้วคือแบบ คือคนพร้อมซื้อมากๆคนรอรถสไตล์นี้มานานสไตล์แบบน่ารักแบบมินิแต่ให้อุปกรณ์ต่างๆพรีเมียมนะครับแล้วก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าคนมองว่ามันต้องสะดวกชาร์จไฟที่บ้านก็ได้คนไทยรอนะครับรอไม่พอนะครับ มีการส่งสัญญาณบอกทาง Great Wall Motor ด้วยว่าพร้อมมากๆสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารีบขายเลยดูบรรยากาศในบูธนะฮะอย่างที่เห็นเนี่ย คือถ้า ORA Good Cat ขายเมื่อไหร่ไม่ว่าจะขายราคาไหนนะแต่จริงๆราคามันต้องสมเหตุสมผลด้วยนะครับขายแบบไม่ต้องถูกมากแต่คุณให้ของดีแบบนี้ขายได้และขายดีแน่นอน มาชม Haval H6 กันครับนะฮะจริงๆเขาไม่ให้เรียก H6 หรอกเขาให้เรียก S6 นะครับเรียกให้มันออกเสียงยากไปงั้นเองก็เป็นรถ SUV จากค่าย Great Wall Motor นะฮะได้รับความสนใจเยอะมากๆนะตั้งแต่วันที่ผมพาชมไปครั้งหนึ่งแล้วในไลฟ์สดหน้าตานี่คือ โอ้ได้เลยนะผ่านเลยในเรื่องของความหรูหราความ น่าสนใจนะครับจัดโครเมียมมาเต็มๆ ไฟหน้าแบบ projector lens นะฮะจะเห็นว่าเซ็นเซอร์กะระยะอะไรต่างๆนี่คือ ครบ กล้องรอบคัน คือ เหมือนใครมาเดินมอเตอร์โชว์เนี่ยไม่มาดูไม่มาถ่ายรูปเก็บไว้ในมือถือเหมือนมาไม่ถึงใช่ไหมครับในบูธของ Great Wall และตัว S6 S6 น่าสนใจเพราะว่ามาแบบ มิติตัวถังเนี่ยคือ Honda CR-V เลยนะฮะ ก็เลย คนก็เลยให้ความสนใจเยอะมากๆแต่บางทีแบบ ลีลาคนมันก็แบบเฮ้ยอะไรคุณจะขายไม่ขายกี่บาทบอกมาอะไรเงี้ยเข้าใจนะเข้ามาทีหลังเนี่ยเขาเห็น MG เป็นแบบอย่างไม่อยากขายถูกนะครับถูกแล้วพอมาใส่แคมเปญโปรโมชั่นอะไรเงี้ยต้องมาสู้กับเขาอีกคืออยากจะแพงนะมันคงรออะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ในเรื่องของการผลิตด้วยรวมถึงเครือข่ายผู้แทนจำหน่ายเดิมคิดว่าจะไม่มี dealer เยอะนักแต่ไม่รอดครับถ้าคุณไม่มี dealer ไม่มีศูนย์บริการนะครับรถยนต์มันยังต้องการการ service อยู่เพราะว่านี่คือรถยนต์ไฮบริดก็ที่งานนะครับเขามีโชว์หลายคันแต่คันนี้โชว์ให้คุณเห็นเต็มๆนะฮะไม่ให้เปิดประตูแต่คันที่เปิดประตูได้จะเห็นว่าคนลุมเยอะมากๆ ไปลองเล่นระบบเปิดปิดต่างๆนะลองนั่งลองจับคือหน้าตามันทันสมัยแล้วก็ของที่เอามาทำรถน่ะมันไม่ดูโหลด้วยนะดูแบบมีคุณภาพนะคนก็เลยให้ความสนใจเยอะมากๆก็ยังมีความโฉงชางแบบจีนๆหน่อยนะครับ เนี่ยไฟคาดขวางซะ แล้วก็โลโก้เนี่ยมันมีตัวหนังสือตัวอักษรแค่5ตัวมันจะกระจายให้มันเต็มอะไรอย่างเงี้ยGWM Great Wall Motor กำแพงเมืองจีน ไม่ต้องเถียงเลยเนี่ยเขามีความภาคภูมิใจในความเป็นจีนยุคใหม่ ก็มีมาทั้งสี silver สีขาวสีดำแล้วก็ คันที่แบบ เปิดตัว ที่เมืองจีนนะครับที่ปักกิ่งเนี่ยก็คือคันนี้ สีน้ำเงิน หน้ามันสวยนะ คือเราต้องรอดูอย่างเดียวว่าพอเจอฝนเจอแดดเจอความร้อนในเมืองไทยไอ้พวกโครเมียมเยอะๆพวกเนี้ยมันด่างมันดำไหมนะแต่เห็นตอนใหม่ๆแบบเนี้ยมันดูสวยฉะนั้นคงต้องแบบ ขัดกันแบบเยอะหน่อยอ่ะก็รอติดตามกันนะครับ ดูแล้วคนไทยนี่ให้การต้อนรับตัว Great Wall Motor อย่างอบอุ่นมากๆนะครับ ถึงเวลาจริงนะฮะอย่าทำให้เขาผิดหวัง ก็ คือรถน่าสนใจนะครับ แต่ลีลาอะไรต่างๆ ไม่รู้เขารออะไรนะครับไอ้เรื่องว่าเคาะราคาอะไรไม่ได้คงไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ คงเป็นเรื่องของการผลิตอะไรต่างๆ ที่เขายังไม่พร้อม แต่เห็นว่ารถหลาย ๆ รุ่นของเขาน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็น Haval S6 กระบะ POER EV หรือตัว Ora Good Cat นะครับผมว่า Great Wall Motor นี่น่าสนใจแล้วก็น่าจะไปได้นะครับ ไม่แบบอยู่สักพักหนึ่งแล้วไปแบบพวกเชฟโรเลตอะไรเงี้ยคือ Great Wall เนี่ยดูทรงนี่คือคนไทยน่าจะโอเคเลยกับงานหรือคุณค่าของตัวรถที่เขามอบให้ครับ